อายุขัยของ ศาสนาคือคำสอน มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่บอกว่า ห้าพัน ปี เพราะว่า เทวดา ภิกขุที่ไปเป็นเทวดาเนี่ย ที่จำคำสอนพระศาสดาได้ที่บอกกับพระสารีบุตรเนี่ย ว่าเทวดาที่ แค่ปลายเหล็กแหลมเนี่ยยืนอยู่ถึงสิบยี่สิบไล่ไปจนถึงหกสิบองค์เนี่ยอย่าคิดว่า มาจากที่อื่นนะ มาจากธรรมวินัยนี้ ก็คือเป็น ผู้ที่ผ่านธรรมวินัยของพระศาสดาช่วงสี่สิบห้าพรรษานี่แหละ ไปเป็นเทวดานี่อีกจำนวนมหาศาลเลย แล้วพวกนี้ก็มีอายุขัยอีก เลย ห้าพัน ปีแน่นอน บวกกับพระสูตรที่บอกว่า <coughs> คนมีสุตตะ จะไปได้ยินได้ฟัง คำพระศาสดาอีกทีที่พวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองกับภิกขุมีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรม เอากรณีพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองหรือพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนมาเตือน ก็แสดงว่า ยังมีเทพบริษัท ที่รักษาคำพระศาสดา ตรงนี้เอาไว้อีกโอ้โห นานมาก นะ ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้เป็นคนบอกเลยว่า ศาสนาหรือคำสอนของพระองค์จะมี ห้าพัน ปีเหมือนกับคำแต่งใหม่ใช่ไหม ดังนั้นพระองค์ใช้เกณฑ์คือ มรรคแปดยังอยู่ไหม นะถ้ามรรคแปดยังอยู่ นะศาสนาคือคำสอนยังอยู่ เพราะถ้ามรรคแปดอยู่นะ คนที่ถึงมรรคแปด บรรลุทางต้องมี นะอืม นั้น ผู้ที่ไปเกิดเป็นเทวดา อย่างน้อยที่เราทราบแน่ๆก็คือ อนาถบิณฑิกะ ก็ต้องทรงจำอะไรที่พระเจ้าตรัสไว้ได้พอสมควร หรือ อุปถากของ โมคคัลลานะ ที่ไปเกิดเป็นเทวดา แล้วมาบอกโมคคัลลานะว่าเทวทัต คิดทำลายสงฆ์ นั่นก็ ต้องทรงจำคำตถาคตได้อีก แล้วภิกขุที่ ทำกาละไป แล้วไปเกิดเป็นอนาคา เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา อีกเป็นจำนวนหลายร้อย ที่ยังต้องทรงจำคำพระองค์ได้ แล้วแสดงธรรมกันบนเทวโลก ซึ่งอายุโอ้โหยาวไม่รู้เท่าไหร่ นะ เนี่ยเลย บอกอายุไข ของศาสนาเนี่ยจะห้าพันเนี่ยไม่ใช่นะนะ มีไปอีกยาวเลย ในฝั่งของมนุษย์ก็แบบหนึ่งในฝั่ง หลุดมนุษย์ไปแล้วไปอยู่ในเทวดาอีก อีกนานเลยอืม นี่ก็ ก็คือให้เราได้รายละเอียดตรงนี้ นะ